คุนขแมร์หลับอีกแล้วหลับอีกแล้ว หลับเต็มตื่นฟื้นโรงพยาบาล แอดต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะฮะว่าเสียงของแอดนั้นแย่มากๆเลยครับในวันนี้ถ้าหากมีคำใดที่แอดออกเสียงได้ไม่ชัดเจนก็ต้องขออภัยเอาไว้ด้วยนะครับครับคุณผู้ชมครับวันนี้แอดก็มีไฟท์กุนขแมร์มาให้ได้ดูกันอีกแล้วนะฮะเป็นการชกกันไปเมื่อช่วงค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมาครับเป็นรายการใหม่ฮะรายการนี้มีชื่อว่าคาเมลกุนขแมร์นะฮะหรือว่ารายการกุนขแมร์อูดนั่นเองนะฮะคู่นี้เป็นคู่รองคู่เอกของรายการครับชกกันในพิกัด ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมนะฮะชิงเงินรางวัลกันสูงถึงหนึ่งล้านเรียวฮะชิงรางวัลเงินล้านเป็นเรื่องปกติของกุนขแมร์เลยฮะหนึ่งล้านเรียวคุณผู้ชมก็พอจะรู้นะครับว่ามันประมาณสักเท่าไหร่นะฮะเป็นการพบกันระหว่างนักมวยชาวมาเลเซียครับเป็นนักมวยไทยชาวมาเลเซียมีชื่อว่าโอมาเลดวูฟฮะชื่อต่อสู้ของเขานะครับพบกับนักมวยหนุ่มเจ้าถิ่นครับมีชื่อว่าคุณหลวงโกศินนะฮะหรือว่าคุณหลวงโกศินนะครับทั้งคู่มีวัย ยี่สิบสาม ปีเท่ากันครับแต่นักมวยมาเลเซียสูงกว่านิดหน่อยน้อยครั้งนะครับที่เราจะเห็นนักมวยต่างชาติมีสถิติสูงกว่านักมวยกุนขแมร์นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนครับคุณหลวงโกศินนั้นมีสถิติชนะมาแล้ว ห้าสิบหก ไฟแพ้ สิบ เสมอ สาม ส่วนนักมวยมาเลเซียอย่างโอมาเลดวูฟนั้นชนะมาแล้ว แปดสิบเก้า ไฟครับแพ้ สิบแปด เสมอ สี่ วัย ยี่สิบสาม ปีเท่ากันอย่างที่ได้เรียนไปนะครับชาวมาเลเซียก็เป็นอีกหนึ่งชาติครับคุณผู้ชมครับที่นิยมที่จะร่ำเรียนมวยไทยของเรากันนะครับโดยเฉพาะชาวมาเลเซียอย่างแถวปีนังกันตังนะฮะแถวนี้นะฮะจะเรียนมวยไทยกันเยอะนะครับก็มีเวทีมวยไทยเป็นกิจจลักษณะคนแถวนั้นก็ชอบดูมวยไทยเรานะครับก่อนการแข่งขันก็มีการเปิดตัวกันอย่างยิ่งใหญ่อลังการตะการตาแล้วครับเพราะว่ารายการนี้เนี่ยมีคนไปดูเยอะแน่นขนาดเลยนะฮะเนื่องจากว่าเป็นรายการใหม่ของช่องบายนทีวีนำเอานักมวยตัวกลั่นตัวความหวังไปชกโชว์ก่อนหน้านี้นะครับมาสองคู่คู่แรกนี้เปิดหัวด้วยพีชสมบัตินะครับโนหนึ่งรุ่นหกสิบกิโลกรัมของกัมพูชาส่วนคู่ที่สองนี่ก็คือเรื่องโสพรนะฮะก็ไปชกโชว์ให้ได้ดูนะทั้งคู่ก็ชนะไปเจอกับนักมวยที่ดูไม่ค่อยเป็นมวยเท่าไหร่นี่เป็นคู่ที่สามครับซึ่งเป็นคู่จริงของรายการหน้าสองคู่นั้นเน่ยเป็นเหมือนมวยโชว์เอานักมวยตัวดังๆไปดึงดูดคนดูเข้าไปดูที่สนามสังเกตเห็นในภาพนะครับว่ามีคนดูเยอะมากเลยฮะแล้วก็เป็นอีกครั้งนึงอย่างที่บอกไปครับน้อยครั้งครับที่จะเห็นนักมวยต่างชาติไหว้ครูนานกว่านักมวยกุนขแมร์หลังจากไหว้ครูกันเสร็จสับเรียบร้อยนะครับกรรมการปล่อยให้พี่เลี้ยงถอดมงคลก่อนที่จะเรียกนักมวยทั้งคู่มาที่กลางเวทีนะครับแล้วก็สับมือให้ เริ่มชกกันครับยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นฮะมวยคู่นี้ชกกันในกติกาห้ายกยกละสามนาทีนะครับคุณผู้ชมยกแรกๆก็ไม่มีอะไรกันมากครับยังคงหยั่งเชิงกันอยู่นะฮะออกอาวุธกันเบาๆแล้วครับแทบจะไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมากนักนะฮะแต่ก็เป็นฝั่งของนักมวยมาเลครับที่ขยับเดินเข้าหามากกว่านักมวยกัมพูชาเจ้าถิ่นนั้นดูเหมือนว่า footwork เนี่ยจะไม่เร็วเท่านักมวยมาเลเซียนะครับสังเกตเห็นได้จากการ์ดมวยเชิงมวยท่ามวยของนักมวยมาเลเซียนี่ร่ำเรียนมวยไทยของเรามาเป็นอย่างดีนะฮะมีภาพปัดเจียดชัดเจนนะครับก็เดินสายทั้งชกในมาเลเซียบ้านเขานะครับชกในเวทีประเทศไทยบ้านเราอย่างในรายการที่ลุมพินีก็เคยชกมาแล้วนะฮะแล้วก็ไปชกอยู่ที่กัมพูชาบ่อยครั้งครับอย่างโอมานี่เคยชกกับโนหนึ่งรุ่นหกสิบกิโลกรัมอย่างพิสมบัตินะฮะแม้ว่าไฟนั้นโอมาจะเป็นฝ่ายแพ้ไปแบบโดนโนหนึ่งไล่ถลุงเลยทีเดียวยกที่หนึ่งก็ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันครับแต่ดูเหมือนว่าจะเป็นฝั่งโอมาแหละครับที่ไล่ถลุงบทบี้นักมวยกุนขแมมากกว่าสุดท้ายก็หมดยกลงไปครับผักให้น้ำไม่ท่ากันเสร็จสับเรียบร้อยฮะพี่เลี้ยงฝั่งกุนขแมนี่ติวอย่างหนักเลยครับเพราะเห็นว่านักมวยของตัวเองนั้นแทบจะทำอะไรนักมวยมาเลเซียไม่ได้เลยกรรมการเรียกนักมวยทั้งสองฝ่ายมาที่กลางเวทีครับก่อนที่จะสับมือให้เริ่มชกกันยกที่สองเริ่มขึ้นครับยกนี้ก็ยังคงเป็นฝ่ายของโอมาครับที่เลือกออกอาวุธก่อนนักมวยกุนขแมด้วยช่วงชกที่ดีกว่านะครับแต่ความหนานั้นเป็นของนักมวยกุนขแมละฮะคุณหลวงกุนขแมก็พยายามเดินตามเสียงเชียร์ครับแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าแฟนๆกุนขแมจะเริ่มหวั่นๆใจแล้วครับเพราะนักมวยมาเลเซียนั้นออกอาวุธเป็นชุดฮะแต่ดูเหมือนว่านักมวยกุนขแมนั้นแทบจะไม่มี ไอ คิว อะไรที่จะเข้าไปโจมตีนักมวยมาเลเซียได้เลยความเร็วนั้นเหนือกว่าเยอะครับประสบการณ์ก็เหนือกว่ามากแม้ว่าอายุจะเท่ากันก็ตามผ่านหนึ่งนาทีของยกที่สองไปครับนักมวยกุนขแมนั้นดูเหมือนจะเร่งเครื่องขึ้นมาตามเสียงเชียร์ของแฟนมวยนะครับพยายามเดินเข้าหาครับแต่เข้าวงในก็เข้าไม่ถึงนักมวยมาเลเซียสักเท่าไหร่นะฮะนักมวยกุนขแมเดินเข้าหานักมวยมาเลเซียก็ตอบโต้อยู่ตลอดเวลาครับมีช่วงหนึ่งคุณหลวงโกศินทร์นะครับจับนักมวยมาเลเซียทุ่มลงไปเรียกเสียงปรบมือจากแฟนๆกุนขแมได้พอสมควรนะครับแต่ก็ยังคงเป็นฝ่ายของโอมาครับพยายามเดินเข้าหาไล่ต้อนจนนักมวยกุนขแมนั้นเข้าไปติดอยู่ที่เชือกนะครับออกหมัดหลอกและตามด้วยศอกกลับลงไปนอนกองอยู่ที่พื้นครับสำหรับนักมวยกุนขแมขุนหลวงโกศินทร์สิ้นสภาพนักศึกษาครับโดนศอกกลับเข้าไปเต็มๆกึ่งปากกึ่งจมูกกรรมการพยายามนับช้าๆไปสองทีก่อนที่จะรีบเรียกแพทย์สนามขึ้นมาดูอาการหลังจากที่สลบลงไปแล้วนะครับเลือดก็ไหลออกจากปากออกจากจมูกของนักมวยกุนขแมครับคุณผู้ชมครับคุณหลวงโกศินทร์นั้นแม้ว่าแพทย์สนามจะพยายามช่วยอย่างเต็มที่แล้วกระตุ้นอยากให้เจ้าตัวตื่นขึ้นมาแต่ดูเหมือนว่าเจ้าตัวนั้นจะยังไม่ได้สติเลยครับคุณผู้ชมครับดูจากภาพช้าจะเห็นได้ชัดว่าโดนศอกกลับเข้าไปกึ่งปากกึ่งจมูกแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเต็มเต็มเลยฮะเล่นเอาแฟนๆต่างชาติที่มาชมนี่อ้าปากหวอเลยครับแม่ไม้มวยไทยของเราครับศอกแรกแล้วตามด้วยศอกกลับฮะนักมวยกุนขแมนี่ทรุดลงไปลงพื้นเรียกได้ว่าหลับกลางอากาศเลยครับคุณผู้ชมครับศอกหน้า ตามด้วยศอกกลับครับพอปัดกาดออกหมดแล้วฮะนักมวยกุนขแมร์ก็ล่วงกลางอากาศครับหลับทรุดลงไปที่พื้นเลยขุนหลวงโกศินทร์นะฮะงานนี้ฟื้นที่โรงพยาบาลนะครับคุณผู้ชมก็จบลงไปอย่างรวดเร็วครับเพียงแค่ครึ่งทางของยกที่สองเท่านั้นโดนโจมตีจะจะเพียงแค่ครั้งเดียวเล่นเอาแฟนๆกุนขแมร์โปรโมเตอร์นะฮะสปอนเซอร์ที่ไปจัดรายการรายการนี้เนี่ยอึ้งกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับคุณผู้ชมทางฝั่งของโอมาเลดวูฟนั้นก็ดีใจมากๆฮะกับชัยชนะที่ตัวเองได้รับและเงินรางวัลที่ได้รับไปหนึ่งล้านเรียวนะฮะแต่ไม่แน่ใจว่าเจ้าตัวรู้หรือเปล่าว่าหนึ่งล้านเรียวนั้นมันไม่ใช่หนึ่งล้านลิงกิตนะฮะเอาจริงๆนักมวยต่างชาติฟอร์มดีเหล่านี้เนี่ยไปชกในกัมพูชานี้ไม่ได้อะไรครับคุณผู้ชมครับส่วนมากจะไปเก็บโปรไฟล์เพื่อที่จะหาข้อมูลมาให้โปรโมเตอร์ฝั่งไทยเราดูเพื่อที่จะมีโอกาสได้ชกในบ้านเรานั่นเองนะครับหลังจากการแข่งขันจบลงครับแฟนๆกุนขแมร์ต่างก็มาตั้งคำถามเกี่ยวกับมวยหนุ่มดาวรุ่งของตัวเองว่าทำไมมันเกิดเหตุอะไรถึงได้ถูกน็อกง่ายดายซะขนาดนี้เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของแฟนๆกุนขแมร์กันนะครับซึ่งความคิดเห็นที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้มาจากเพจที่มีชื่อว่ากุนขแมร์ไฟเตอร์ครับโดยคอมเมนต์แรกนะฮะเขาบอกว่าช่วงนี้มันเป็นอะไรของมันวะทำไมนักมวยของเรามันถึงเป็นลมกันบ่อยนักไม่รู้ว่าเขาซ้อมกันยังไงไม่เคยคิดจะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวเองเลยหรือไงส่วนใหญ่นักมวยของเราน่ะจะชอบเดินไล่ชกเขาจนไม่ลืมหูลืมตาลืมวิธีป้องกันตัวเองทำไมครูมวยในแต่ละค่ายถึงไม่สอนวิธีป้องกันตัวให้กับนักมวยของตัวเองให้มันดีกว่านี้เลิกได้แล้วไอ้พวกที่ชอบไล่ต่อยคนอื่นจนขาดสติเนี่ยหลังจากนั้นก็มีเพื่อนร่วมชาติเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นเพราะคุณหลวงโกศินทร์น่ะเขาไม่ได้ชกมานานแล้วอีกอย่างคู่ต่อสู้น่ะก็แข็งแกร่งเหมือนกันเขาเคยชนะพีทบุญสิทธิ์มาแล้วนะถึงแม้ว่าจะแพ้ให้กับพีทสมบัติก็ตามหลังจากนั้นเจ้าของคอมเมนต์ก็ตอบกลับอีกทีนะครับโดยบอกว่าคู่ชกของเรานะเขาซ้อมอย่างเต็มที่ไม่ใช่พวกฝรั่งนักท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นการต่อสู้ของเขาจึงมีความพิเศษมีความเป็นศิลปะแบบศิลปะกุนขแมร์ของเราเห็นได้ชัดเลยเห็นไหมล่ะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันเกิดจากการฝึกซ้อมที่ดีดังนั้นผู้เล่นของเราจึงต้องฝึกซ้อมให้ดีเหมือนกันและรู้จักวิธีป้องกันตัวเองแม่บอกนักมวยมาเลฝึกกุนขแมร์ด้วยนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่านี่นับว่าเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ของเขาเลยละเขาต้องระมัดระวังให้มากกว่านี้และรู้จักวิธีหลบการโจมตีของคู่ต่อสู้ด้วยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่านะฉันว่าช่องนี้เปลี่ยนวิธีการเรียกนักมวยแต่ละมุมดีกว่าเรียกนักมวยฝ่ายแดงกับฝ่ายน้ำเงินแต่กางเกงมันก็ไม่ได้เป็นไปตามสีนั้นฉันว่าเรียกนักมวยฝ่ายดำกับฝ่ายเหลืองจะดีกว่าคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่านักมวยมุมแดงของเราน่ะจริงๆแล้วเคยเป็นนักมวยที่มีสไตล์การชกที่ดีมากเลยนะแต่ฉันว่าเขาน่าจะได้ฉายาว่าเป็นราชากุนขแมร์แห่งความซวยเลยก็ว่าได้เพราะเขาน่ะมักจะเจอจังหวะอะไรแบบนี้อยู่ตลอดแล้วก็ทำให้เขาเป็นลมยังไงก็สู้ๆนะหลังจากนั้นก็มีเพื่อนร่วมชาติมาตอบกลับนะครับโดยบอกว่ามันก็จริงนะแต่ฉันว่ามันบ่อยเกินไป คอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าผู้บรรยายก็พูดแต่นักมวยฝ่ายน้ำเงินกับนักมวยฝ่ายแดงแต่กางเกงมันเป็นดำกับเหลืองนี่สิคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันไม่รู้จะรู้สึกยังไงดีทั้งที่ศอกนะมันคืออาวุธของกุนขแมร์ของเราแต่นักมวยของเราส่วนใหญ่ช่วงนี้เจอศอกจนฝันกลางวันกันเต็มไปหมดเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าทำไมผู้บรรยายของเราถึงพูดว่าศอกศอกศอกอยู่ตลอดเวลาเลยทั้งที่รู้ว่าศอกนะมันไม่ใช่คำของเขมรของเรามันเป็นภาษาไทยทำไมไม่พูดว่ากังใด คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าโอ้พระเจ้าฉันตกใจมากเลยขุนหลวงโกสินทร์น่ะเขาจะเจ็บตัวมากไหมเนี่ยเขาไม่สามารถเดินลงเวทีได้โดยตัวเองหลังจากนั้นก็มีเพื่อนร่วมชาติมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าฉันว่าเขาอาจจะไม่ได้เจ็บมากก็ได้นะเขาอาจจะแค่อายนะ คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าสลบบาดเจ็บเจ็บหนักหักแล้วหักอีกทำไมนักมวยของเราถึงต้องเจออะไรแบบนี้อยู่ประจำเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่านี่หรือเจ้าของศิลปะแห่งการต่อสู้ที่สู้ใครไม่ได้เลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเวลาจะไล่ชกคู่ต่อสู้น่ะต้องทำตัวให้เหมือนเสือเสือที่กัดแล้วไม่ยอมปล่อยเขาคงจะหมายถึงคนหลวงโกสินทร์นั้นเจ้าตัวนั้นผ่อนเกมนะก็เลยโดนสวนกลับจนหลับไปนั่นเองนะครับคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าทุกครั้งในการแข่งขันต้องไม่ลืมยกการ์ดขึ้นมาป้องกันตัวเองนี่ต่างหากเล่าเคล็ดลับของศิลปะกุนขแม คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าจังหวะนี้ต้องยอมรับว่านักมวยของเรานั้นมีวิธีป้องกันตัวที่ผิดคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าแพ้มันก็แค่บทเรียนละหน้าอย่าได้ว่ากันนักเลยความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่านักมวยมาเลเซียโจมตีในจังหวะนี้ได้สวยงามมากความคิดเห็นต่อไปนะครับบอกว่าคุณว่าเขาจะฟันหักไหมหรือว่าดั้งจมูกเขาจะหักหรือเปล่าฉันเห็นเหมือนเขามีเลือดออกและก็ดูเหมือนเขาอาการจะหนักจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเฮ้อเวลาเจอของจริงทีไรนักมวยของเราก็หลับทุกที คอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าสไตล์ของคนหลวงโกสินทร์นะฉันไม่รู้เป็นอะไรไฟก่อนเขาก็โดนน็อกยกที่สองนี่แหละคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าว้าวโอมาเลดวูฟเขาทำได้ดีจริงๆดูเหมือนว่าคนเขมรของเราจะลืมป้องกันตัวเองอยู่ตลอดเลยคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าสงสัยต้องให้พีทบุญสิทธิ์มาแก้แค้นแล้วล่ะพีทบุญสิทธิ์ก็แพ้ให้กับโอมาเลดวูฟเหมือนกันนะฮะจริงๆมันต้องออกเสียงว่าอูมานะฮะแต่ว่าพิธีกรกัมพูชาเนี่ยออกเสียงว่าโอมานะครับคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าแม้จะมีเรื่องแย่ๆเกี่ยวกับนักมวยของเราแต่ก็ต้องยอมรับว่ากรรมการในนัดนี้ทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดี ครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะฮะที่แอดนำเอามาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะครับกับเรื่องราวไฟกุนขแมรายการใหม่อย่างคาเมลกุนขแมของช่องบายนทีวีนะฮะคนดูนี่เต็มสนามเลยนะครับคุณผู้ชมแต่สิ่งที่ทำให้พวกเขารู้สึกแย่ที่สุดก็คือนักมวยของพวกเขานั้นโดนศอกกลับหลับเร็วหลับพื้นเวทีไปตื่นอีกทีอยู่โรงพยาบาลนั่นเองนะครับคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับมวยคู่นี้ว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ใช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำด้วยโปรแกรมอัตโนมัติครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ